สวัสดีครับพบกับโต๊ะเล่าเรื่องผี EP นี้ครับจะมาเล่าสู่สโมสรแมนยูไนเต็ดกับตลาดซื้อขายนักเตะแน่นอนครับหน้าในทุกฤดูกาลของสโมสรแมนยูไนเต็ดเมื่อพูดถึงตลาดนักเตะนะครับจะต้องมีวลีที่ว่า 48 ชั่วโมงในตำนาน ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นได้แค่ข่าวนะครับก็เป็นได้แค่ตำนานที่เล่าสู่กันฟัง สุดท้ายครับก็ไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้นวันนี้จะมาเล่าถึงตำนาน 6 นักเตะนะครับที่มีโอกาสย้ายมาสโมสรแมนยูไนเต็ดภายใต้วลี 48 ชั่วโมงในตำนานคนแรกครับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นักเตะรายนี้ครับต้องบอกเป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ดมาแสนยาวนานนะครับตั้งแต่เจ้าตัวยังค้าแข้งอยู่กับสโมสรเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับโดยก่อนหน้านี้ครับเป็นที่แน่ๆว่ากุนซือที่สนใจดาวเตะรายนี้เป็นลำดับต้นๆคือโอเล่กุนนาโซชาได้ร้องขอให้บอร์ดบริหารทำการคว้าดาวเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้สุดท้ายแล้วครับเป็นข่าวกันมา 48 ชั่วโมงอย่างที่ว่าในตำนานจริงๆถึงขั้นว่ามีการเจรจาลงตัวกันได้ทุกอย่างแล้วเพียงแต่ว่าบอร์ดบริหารไม่อนุมัติงบประมาณเจ้าตัวจึงตัดสินใจย้ายไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในท้ายที่สุดดีลที่ 2 ครับเตียโก้อัลกันตาลามิดฟิลด์จากสโมสรบาร์เซโลนารายนี้นะครับตกเป็นข่าวอย่างหนักกับแมนยูไนเต็ดนะครับเมื่อปี 2013 ภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยนะครับช่วงนั้น เป็นข่าวกันอย่างหนักนะครับว่าตกลงกันได้แล้วในเงื่อนไขส่วนตัวและค่าตัวราว 17 ล้านปอนด์เพียงแต่ว่าบอร์ดบริหารไม่อนุมัติเงินจำนวนดังกล่าวเจ้าตัวจึงเลือกตัดสินใจย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกภายใต้การทำทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลารายที่ 3 ครับนิโคลัสไกตันหากใครไม่คุ้นชื่อนะครับนักเตะรายนี้ต้องบอกว่าเป็นนักเตะเอาเป็นช่วงโด่งดังที่สุดนะครับน่าจะเป็นช่วงที่อยู่กับเบนฟิก้าช่วงนั้นครับต้องบอกเป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ดมาอย่างยาวนานจริงๆรายนี้ต้องบอกเกิน 48 ชั่วโมงแน่นอนครับเพียงแต่ว่าสุดท้ายและท้ายสุดก็เป็นได้แค่ข่าวเล่าลือกันว่ามีการตกลงนะครับในส่วนของรายได้ส่วนตัวนะครับรายได้รวมไปถึงค่าตัวนะครับซึ่งสุดท้ายของสุดท้าย 48 ชั่วโมงก็ได้แค่นั้นจริงๆเมื่อเจ้าตัวตัดสินใจออกจากเบนฟิก้าเพื่อไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดในปี 2016 แทนดาวเตะรายต่อไปครับเวสลีย์ สไนเดอร์เพลย์เมเกอร์ทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้นะครับต้องบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เจ้าตัวตกเป็นข่าวอย่างหนักกับแมนยูไนเต็ดนะครับเมื่อปี 2011 ซึ่งณเวลานั้นแมนยูไนเต็ดพยายามจะเอาเข้ามาเพื่อเป็นตัวแทนของพอลสโคหลังจากที่เจ้าตัวประกาศแขวนสตั๊ดไปกระทั่งสุดท้ายและท้ายที่สุดก็เป็นดีลที่ล้มเหลวอีกแล้วเมื่อเจ้าตัวตัดสินใจเลือกสโมสรอินเตอร์มิลานมากกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมีการเปิดเผยจากวงในว่าเป็นเพราะบอร์ดบริหารของทางแมนยูไนเต็ดเองที่ดำเนินการล่าช้าในดีลนี้ นักเตะคนต่อไปโทนี่ โครสดาวเตะทีมชาติเยอรมันรายนี้ไม่ต้องให้พูดถึงไม่ต้องให้เอ่ยถึงในเรื่องของคุณสมบัติความเก่งกาจนะครับเรียกได้ว่าเป็น playmaker เบอร์ต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้กับเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลที่แม่นจัดๆนะครับพี่คนนี้ให้บอลแม่นนี่คือฉายาที่พูดกันนะครับโดยโทนี่ โครสครับตกเป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ดตั้งแต่ปี 2013 ภายหลังจากที่พวกเขาพลาดการได้ตัวเวสลีย์ สไนเดอร์โดยที่เจ้าตัวนะครับตัดสินใจออกจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับเนื่องจากไม่ต้องการตกเป็นตัวสำรอง สุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นข่าวไปอีก 48 ชั่วโมงดังว่าเมื่อปี 2013 เจ้าตัวตัดสินใจย้ายไปค้าแข่งกับเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ของสเปนณเวลานั้นจนตราบปัจจุบันนี้เลยดาวเตะรายสุดท้ายครับอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับเป็นสตาร์ดังนะครับโด่งดังขึ้นมาในช่วงฟุตบอลโลกนะครับเขาคนนี้มีนามว่าโรนัลดินโญ่นะครับดาวเตะรายนี้ครับนี่คืออีกหนึ่งตำนาน 48 ชั่วโมงของจริงนะครับหลังจากที่เมื่อปี 2003 นะครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเจ้าตัวได้ตัดสินใจปล่อยทางด้านเดวิดเบคแฮมออกจากทีมโดยต้องการหาตัวแทนนะครับมองไปที่โรนัลดินโญ่ซึ่งณเวลานั้นเป็นช่วงที่เจ้าตัวกำลัง peak โดยที่โรนัลดินโญ่นะครับณเวลานั้นครับก็ถูกเชิญนะครับมาถึงสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยด้วยซ้ำนะครับมีการตกลงกันไว้เสร็จสรรพมีการจับไม้จับมือกันอย่างดีซึ่งสุดท้ายแล้วครับดีลก็ล่มนะครับจากทางบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดเองนะครับที่ทำงานล่าช้าเสร็จทางด้านบาร์เซโลนาที่คว้าตัวไปในท้ายที่สุดแทบจะทุกดีลนะครับเป็นเหตุเป็นผลมาจากต้นสังกัดของแมนยูไนเต็ดเองหรือทีมงานบอร์ดหลังบ้านนะครับที่ทำงานค่อนข้างจะล่าช้ารวมไปถึงเหตุผลเล็กๆน้อยๆกับเรื่องของแท็กติกทำให้ 6 รายที่พูดมานะครับพลาดทุกรายเลยเป็นได้แค่ 48 ชั่วโมงในตำนานวลีนี้นะครับจะอยู่กับแมนยูไนเต็ดไปอีกนานแสนนาน สำหรับโต๊ะเล่าเรื่องผี EP หน้าจะนำเรื่องใดมานำเสนอฝากกดติดตามกันไว้ทางช่อง 90 นาทีด้วยครับ